ต้อนรับทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟนคลับทั้งในไทยนะคะ แล้วก็แฟนคลับ inter fan ทุกๆท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ มานะคะทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ อ่ะขอเสียงแฟนคลับหน่อยได้ไหมคะ นี่ โปรเจกต์ดีกว่า โปรเจกต์เราจะได้เห็นโปรเจกต์ทั้งที่ on air หรือว่ากำลังจะ on air จะมีโปรเจกต์อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะรักปากแข็งก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ วีนี้ก็จะ on air เป็น อี พี
เพราะเขาคู่เขาปากแข็งทั้งคู่นะคะอ่ะอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ inter fan บ้างคะ
ค่ะก็จะเป็น support พวกเรานะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันที่ fan meet ค่ะก็ขอบคุณทุกการ support ค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนนะคะ fan meet ค่ะ ก็ฝากไปเจอกันได้ fan meet ค่ะ
fan meet ที่ไหนกระซิบได้ไหมคะ
ไทเป เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ออสเตรเลีย แล้วก็เซี่ยงไฮ้ค่ะ
โอเคจดไว้เลยเดี๋ยวจองตั๋วตามไปด้วยนะคะเดี๋ยวพี่เอซี่ตามไปด้วยกราบขอบพระคุณค่ะ รักปากแข็งนะคะขอบคุณค่ะ สาวๆนะคะ โบกไม้โบกมือกัน ความรู้สึกเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะแฟนคลับท่านนี้ พี่พี่สวยไหมคะ สวัสดีค่ะอ่ะขอเสียงแฟนคลับไรอันหน่อย โอ้โห หนึ่งท่าน รักใครคะแม่แม่ รักใครนะไม่ได้ยิน นี่แฟนคลับแม่แม่อยู่ด้านโน้นนะคะ คนดูแลลูกรักดีมาก รักลูกโห ภาพนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งภาพที่แม่ต้องดูแลลูกมากๆเลย อ่านี่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ประหนึ่งว่าโอ้โห ถามจริงๆพูดอะไรแบบนี้เลยนะคะ ไลอ้อนเขาได้ฉายาว่าลูกรักแห่งชาตินะคะรักลูกรักไหม นี่นะคะน้องไรอันกาบบัณฑิตค่ะ ใครที่ได้ดูรายการประกวดร้องเพลงนะคะ นี่แหละค่ะแชมป์สองร้อย สมัย นะคะที่ขอยุติเองด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะน้องไรอันขาเรียนเชิญนะคะ ไรอันทักทายแฟนคลับนะคะ แม่แม่ซึ่งก็ต้องบอกว่าแฟนคลับไรอันเขาซ่อนตัวอยู่หลายพื้นที่ในนี้เลยนะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ เอฟ ซี ของน้องไลอ้อนด้วยตรงนี้นะฮะ
แม่แม่เสียงเริ่มเบาไปแล้วไหมอ่ะ
อ่าก็ต้องมีหมดหมดแรงกันบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้คุณร่วมรุ้นรับรางวัลในส่วนของ part นักร้องลูกทุ่ง
ใช่ฮะ
นะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับ แค่รู้สึกว่าได้เชิญมาเดินพรมแดงก็เป็นเกียรติมากแล้วนะครับ คราวนี้ก็เลยได้เข้ามาเดินด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศข้างในแล้วกันครับ
ใน part ของ เอฟ ซี Land ล่ะคะ เมื่อสักครู่นี้พี่เล็กซี่ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็เห็นหน้าไลอันแบบหล่อเลยอ่ะ
อ่า
อ่าซุ้มยิ่งใหญ่อลังการมาก
พูดอย่างนี้ก็ดีหน่อยคุยกันง่าย
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาตั้งใจจัดซุ้มมากเลย เมื่อวานเห็นเห็นเขาแชร์กันมาว่าตั้งใจจัดมากสวยงามมาก เดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปแน่นอนฮะ
ความรู้สึกที่คุณอยากจะบอกแฟนคลับของคุณไรอันกาจบัณฑิตอยากจะบอกอะไรบ้างคะ
ต้องขอขอบคุณเลยอันดับแรกต้องขอบคุณนะครับ ที่ตั้งใจโหวตตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อเพื่อหนูเลยนะฮะ บางคนบอกว่าเนี่ยรู้ไหมลูกแม่ตั้งใจทำงานมาเนี่ยหาเงินเนี่ยไม่ได้ให้ลูกที่บ้านใช้ให้และอันใช้อยู่คนเดียวเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราได้อภิสิทธิ์ตรงนี้รู้สึกดีใจมากครับ
นี่นะคะซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวปีนี้และปีหน้าโปรเจกต์ใหม่ๆ
ดีใจมาก
หรือซิงเกิลใหม่ๆ เราจะได้ฟังซิงเกิลอะไรบ้าง
ก็จะมีมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าใกล้ๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตคุณพระช่วย แล้วก็เป็นแฟนมีตของไลอ้อนตอนช่วงท้ายปี
ห้าหกเจ็ดธันวาคุณพระช่วย
ห้า หกเจ็ดธันวาคมคุณพระช่วย แล้วก็ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นมีตติ้ง
ค่ะ ทำไมพี่เล็กซี่รู้หมดเลยนะคะแอบไปสิงตัวอยู่ในบ้านเขา
นั่นน่ะ นั่นแหละ แน่นอนเลย
นะคะ
สุดๆเลย
นี่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนคลับนะคะที่มีบัตรก็สามารถเข้าไปด้านในได้รวมไปถึงในช่วงของ เอฟ ซี Land นะคะ ได้เจอน้องไรอันกาจบัณฑิตแน่นอนวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับคุณพี่ครับ
ขอให้ได้รางวัลนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอเสียงแฟนคลับไรอันหน่อยน่ารักจังเลยอ่ะลำดับต่อไปรอใครไหมรอ
สวัสดีครับโอ้ตามไปหน่อย สวัสดีครับน้ำนะครับ ครับวันนี้น้ำเองก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆค่ายดูมันดิครับผมหวังว่าพวกเราจะได้รับรางวัลครับได้กันด้วยครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับแล้วก็ทุกๆคนเลยครับ
ตอนนี้แล้วสัมภาษณ์อยู่นะคะ
ครับผมก็ครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาเชียร์กันนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วนะครับพวกเราดูมันดิครับก็เป็นคนสุดท้ายแล้วครับก็
ตอนนี้ โบก็สัมภาษณ์แม่ ๆ ไปด้วย
ขออนุญาตนะคะค่าย สี่สิบแปดนะคะแฟนๆรอการรถไฟนิดนึงเพราะว่ามีหลายประเทศเนาะ
Hello Inter
บ๊ายบาย
ขอเชิญผู้มอบรางวัลนะคะ คุณชอนฮึนชอก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ็ม วี Shopping Mall จำกัดค่ะ
และผู้ประกาศรางวัลนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเจ้านายจิรพัฒน์ฝักแจ่มค่ะ และคุณเมกาณัฐพัฒน์ดีเลิศตระกูล จากซีรีส์ Ocean Heart ทะเลเคียงใจค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ รางวัลนะคะ และช่อดอกไม้ค่ะ คุณลาเต้กฤษดาธนากรจากซีรีส์ปานดวงใจค่ะ
ครับ สำหรับรางสำหรับรางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี Country Artist of the Year มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี Country Artist of the Year ลำไยไหทองคำ ไรอัลกาดบัณฑิต นุกธนดล
อยู่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้อายได้บ่หาสุดท้ายของอายได้บ่
มินตรา อินทิรา
รักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้อง
ไหมไทยหัวใจศิลป์
หัวใจของอายดวงนี้ ก็จากว่าบุญที่มี ที่หนุนส่งอายได้สำได้
รางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ได้แก่
คุณไลอ้อน กาจบัณฑิตครับ
ค่ะ น้องไลอ้อนค่ะเดี๋ยวกล่าวความในใจสักเล็กน้อยเลยค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมไลอ้อน กาจบัณฑิตครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ต้องขอบคุณทาง MAYA TV Award ด้วยนะครับ สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ ตื่นเต้นครับ นั่งอยู่ก็นั่งลุ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยนะครับ ที่ร่วมโหวตให้ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ รายการแม่มันนี่ แล้วก็เวิร์กพอยต์นะครับ ก็รางวัลเอ่อลูกทุ่งแห่งปีนะครับ เชื่อว่าลูกทุ่งเนี่ยอยู่ในตัวหนูอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามรักษาลูกทุ่งเอาไว้ให้อยู่คู่คนไทยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
เป็นลูกชายแห่งชาตินะคะพ่อแม่มาเชียร์กันเยอะมากเลยค่ะวันนี้นะคะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตคุณชอนอยู่ต่ออีกหนึ่งรางวัลนะคะ จบไปแล้วนะคะ
พวกเรามาจากพวกเราเป็นนักแสดงมาจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ รางวัลดาวรุ่งหญิงแห่งปี Rising Star Female of the Year มีรายชื่อดังต่อไปนี้
รางวัลดาวรุ่งแห่งปี Rising Star Female of the Year เอิงเอยฟาติมา เตชะวลีกุล
ไม่เป็นไรหรอกเจมส์ วันนี้เขาให้เป็นหน้าที่ของเรา เอิงอิง เรียกไม่ได้ยินเหรอ คนอย่างพี่จะไปกล้ารักใคร
ฟิล์มรัชชานันท์มหาวงศ์
มีเลือดออกในสมอง ถ้าไข่ตก ก็เสียในส่วนส่วนถึงพิการ แล้วทำไมมีคนฉันมองว่าเราตั้งแต่แรกก็รู้แล้ว
เอมี่พัฒสาแห่งแดง
ไลอ้อนให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ กับนักข่าว ตอนนี้น้องโชว์รางวัลนะคะ ที่ได้รับ ลูกทุ่งแห่งปี ศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ตอนนี้แม่ๆก็อยู่รอบๆค่ะ นานๆจะเห็น เอฟ ซี ใบละอ่อน ปกติจะเป็นพ่อเป็นแม่อันนี้รุ่นรุ่นเดียวไลอ้อนนะคะเขาบอกเขาเป็น เอฟ ซี ไลอ้อน
ใช่เขาบอกเขาเป็น เอฟ ซี พี่ไรอัน
เอฟ ซี พี่ไลอ้อน
คุยไม่หมดยังมียังมีสัมภาษณ์อยู่
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ต่อนะคะ แม่ไลอ้อนนะยืนตั้งแต่รอไลอ้อนเดินพรมแดง แล้วก็ยืนต่อแถว อย่างนี้อีกนะ ส่วนข้างโน้นนะ เอฟ ซี เอฟ ซี วัยรุ่นนั่ง เอฟ ซี วัยรุ่นนั่งเป็นแถว เห็นไหม เอฟ ซี วัยรุ่นนั่งนะคะ แม่แม่เราแข็งแรง ยืนกันขาแข็งไอ้ที่ยืน เพราะว่านั่งแล้วลุกไม่ขึ้น ลูกชายมาแล้วนะคะ ไปถ่ายกับพ่อแม่ก่อน ลูกชายมาแล้วมาบั
อยู่เราอยู่ใกล้เขา
ตอนนี้แม่แม่แสดงความยินดีที่ไลอ้อนได้รับรางวัลนะคะ จากการโหวต มายาทีวี ช่อดอกไม้จากบ้านแม่หมอห้าหมื่นค่ะ ไอ้ก็ถ่ายเดียวกัน ช่อดอกไม้บ้านแม่หมอนะคะห้าหมื่นโอ้มีแบงค์พันตรงกลาง
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อาย้ำอีกทีได้ไหม ที่น่ารักและอบอุ่นมากสำหรับที่นี้นะคะขออนุญาตขั้นเวลาสักครู่นะคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะน้องไลอ้อน
ดีใจครับดีใจ
เสียง
เอฟ ซี สัมภาษณ์ไหม
เพราะว่าจะไปนั่งในใจไรอันแล้ว แม่แถวยาวไปนู่นเลย อายาเจอช็อตเด็ด ได้ไหมแม่